ลิปนี้ผมบันทึกที่บ้านนะครับ อาจจะมีเสียง นกเสียงรถเสียงห่านเยอะหน่อยนะครับ พอดีผมไม่ได้กลับมาบ้านนานแล้วนะครับ น่าจะประมาณสัก สองสามเดือนแล้วนะครับ ช่วงโควิด ในระหว่างที่ หยุดพักผ่อนอยู่กรุงเทพก็เลยมีโอกาสได้สั่ง สายอากาศมาต้นหนึ่งผมไปเจอในในเว็บไซต์ในเพจเขาอะนะครับ ทั้งเว็บไซต์ทั้งเพจแล้วก็ใน YouTube อะนะครับ เกี่ยวกับสายอากาศของ ของยี่ห้อหนึ่งชื่อว่า YKT นะครับ เออเป็นสายอากาศชิงชิงหลิว คือ YKT เนี่ยเขาทำทำหลายๆ product ของเขามาอยู่เหมือนกัน ก็จะมีพวก เมาส์แม่เหล็ก สายอากาศ เอ่อติดรถยนต์ สายอากาศติดบ้านประเภทต่างๆนะครับ แต่ว่าพื้นที่ที่ผมอยู่ในกรุงเทพเนี่ย มันจะค่อนข้างจำกัด เนื่องจากมันเป็นคอนโด แล้วก็ พื้นที่ที่ติดตั้งมันน้อยแล้วด้านบนมันสูงน้อย ผมก็เลยไปเจอ ไปเจอสายอากาศต้นหนึ่งชื่อสายอากาศชิงหลิว สายอากาศชิงหลิวเนี่ย เอ่อโดยพื้นฐานมันก็คือห้าส่วนแปดนะครับ เป็นสายสายอากาศห้าส่วนแปดในในในเพจเขาโฆษณาว่าอย่างนั้นนะครับ เกณฑ์ขยายอยู่ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสักสาม ดี บี แล้วก็ความยาวประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนมั้งครับ ถ้า ถ้าคร่าวๆนะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนผมก็เลยลองสั่งมาดู คือ เขาขายต้นละ ละหกร้อยบาทนะครับ ย่านย่าน วี อาร์ ผมซื้อย่าน วี อาร์ มาหนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ก็ระบุเข้าไปตามนั้น ต้นละหกร้อยบาท แล้วก็พอดีผม ในในในเพจเขาก็จะมีโปรโมชั่นว่าเอ่อซื้อซื้อสองต้น ซื้อสองต้นเหลือราคา หนึ่งพัน บาท ถ้าชาวบ้านเขา Open Box ผมก็ต้อง Open ไปอะครับ เพราะว่ามันเป็นมันเป็นท่อ พี วี ซี มาอย่างนี้เลย นี่คือยังไม่ได้แกะเลยนะครับ มาสภาพนี้เลย แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าข้างในมีอะไรก็เลย ไหนๆก็พอดีผมไปดูในในเพจหลายๆเพจแล้วก็ในช่อง YouTube มาก็ยังไม่เคยเห็นมีใครรีวิวสายอากาศต้นนี้ นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนนะครับว่า ไอ้สิ่งที่เขาใส่มาข้างในนะครับ มันมีอะไรบ้างแล้วก็ประกอบมาหรือยัง หรือว่าเราจะต้องประกอบไหมหรืออะไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วก็ เอ่อมีสองแบบนะครับ ถ้าประกอบมาแล้วก็ก็แล้วไปนะครับ ก็เปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ถ้ายังไม่ประกอบเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนแล้วก็ ประกอบกับ test เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปให้ดูอีกทีหนึ่งว่าหน้าตามันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับว่าข้างในมีอะไร เดี๋ยวผม เปิดให้ดูท้ายรถเนี่ยก็คือหน้าตาเนี้ยนะครับ ยังไม่ยังไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลยทั้งสองฝั่งนะครับ มาดูกันนะครับว่าแพคเกจจิ้งเขามียังไงนะครับ นี่ด้าน ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เป็น ท่อ พี วี ซี ที่เขาตัดมานะครับ ใส่ ใส่ปลอกใส่อะไรมาไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ยังไม่เห็นเหมือนกัน ก็จะมีกระดาษกระดาษลังแปะหุ้มอยู่นะครับ แบบนี้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระดาษหุ้มแบบนี้เขาก็จะเอากระดาษเนี่ยแปะ ที่อยู่คนส่งคนรับอะไรเขาเนี่ยนะครับ ก็จะแปะมาหน้าตาอย่างนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับข้างในมีอะไรผมไม่รู้นะครับ ว่าแกะฝั่งไหนเพราะว่า มันมีสองฝั่งนะครับ ผมจอดรถอยู่หน้าบ้านนะครับ เสียงอาจจะดังนิดนึง ผมแกะออกมาแล้วนะครับ คือจริงๆแล้วข้อต่อสองฝั่งเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเหมือนกัน ผมก็เลยไม่รู้ต้องแกะฝั่งไหน ผมก็เลยสุ่มเลือกแกะเอาฝั่งหนึ่ง ผมก็เลยมาแกะฝั่งนี้นะครับ เปิดออกมาดูก็ หน้าตานี้สายอากาศอยู่แค่นี้นะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ ก็จะเป็น เป็นอะไรนะ เป็นอลูมิเนียมใช่ไหมน่าจะเป็นปลอกอลูมิเนียมนะครับเราว่าน่าเป็นปลอกอลูมิเนียมแล้วก็ สายอากาศก็จะเป็นแบบนี้ครับเขาบอกว่ามันเป็น มันเป็นคันเบ็ดชิงหลิวหรืออะไรไม่รู้นะผมก็ผมเคยเคยดูเข้ามาอย่างนั้นนะครับเป็นคันเบ็ดประเภทชิงหลิวคือผมไม่ใช่นักตกปลานะครับขออภัยด้วยเพราะว่าบางทีผมก็ไม่รู้จักว่าไอ้คันเบ็ดชิงหลิวเนี่ย มันให้การให้ห้อยตัวอ่อนตัวหรืออะไรเขาเรียกกันยังไงยังไงนะครับหน้าตายังไงก็คืออย่างเงี้ย หน้าตาเป็นนี้สองท่อนนะครับโอ้ยดังก็แก๊กแก๊กสงสัยข้างในข้างในคงเป็นขดเป็นเป็นลวดนะครับมันน่าจะเป็นลวดทองแดงอยู่ก็จะเสียงดังหน่อยก็แก๊กแก๊กผมไม่รู้ว่าถ้าติดอยู่ข้างบนหลังคา ลมพัดนี่จะดังอย่างนี้ไหมนะครับผมว่า เนี่ยนะครับไมค์น่าจะได้ยินอยู่เนาะเสียงแก๊กแก๊กแก๊กน่าจะเป็นลวดก็มัน อารมณ์รู้สึกว่ามีโลหะอยู่ข้างในนั่นแหละครับแบบนี้นะครับ คือหน้าตานี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น เป็นเป็นตัวที่เอา พี แอล สองห้าเก้า หมุนเข้าไปนะครับก็ออกมาอย่างนี้อันนี้ก็จะแยกมาสองท่อนนะครับแยกมา อากาศก็ประมาณนี้นะครับ ไม่เป็นไร นี่ครับออกมาอย่างนี้อันนี้ก็จะมีสองท่อนนะครับทีนี้ก็จะสวมเข้าไปแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะไขน็อตตรงนี้ไขเลยนี่ก็ไขละ แบบนี้นะครับแบบนี้ไขไขแล้วก็ตัวนี้เข้าไปประกบ นะครับแล้วก็ไขเสร็จแล้วก็ กาวเพนตัวนี้ก็คือกาวเพน นี่นะครับที่เขามัดรวมมาด้วยกาวเพนอันนี้ก็น่าจะเป็น กระเป๋าหรืออะไรสักเออเป็นขดลวดถ้าในในในทฤษฎีเขาอะนะครับน่าจะเป็นขดลวดเดี๋ยวถ้า ถ้าผมไม่หาเจอนะเดี๋ยวผมจะแนบแนบไว้ให้ดูด้วยอันนี้นะครับส่วนที่ว่าบอกว่าเป็นขดลวดนะครับก็คือประกบอันนี้เข้าไป นะครับใช้งานก็ เอากาวเพนใส่ ก็เขาทำมาทำมาดีนะครับผมผมผมชื่นชมเลยอันนี้ทำมาดีจริง การสตาร์ฟเกลียวของกาวของอะไรดูดีเลย กาวลึกเลยแหละครับกาว เขาทำทำปลอกตรงนี้นะครับไม่ไม่รู้โฟกัสไหมนะ น่าจะ นี่นะครับค่อนข้างค่อนข้างหนานะครับเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะถ้าประกอบไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรเฮ้ยถ้าไม่โฟกัสไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวผมให้ดู นี่นี่คือประกอบประกอบเสร็จแล้วหน้าตานี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมไกลอีกที ไม่รู้เห็นครบทั้งต้นไหมนะครับแต่ว่าเนี่ยก็คือลักษณะแบบนี้นะครับ ยาวประมาณนี้วิธีการติดก็คือหา หาแคมหรืออะไรก็ได้นะครับมาประกบนี่นะครับแล้วก็ยึดอะไรที่เป็นเป็นเสา ชูขึ้นไปนะครับ ผมว่า ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ถึงเกรดเขาค่อนข้างน่าจะดีอยู่ ข้างบนนะครับข้างบนน่าจะเป็นปลอกของ ของของเรียกอะไรนะ ของเบ็ดตกปลาชิงหลิวนะครับไซส์เล็กนะครับแล้วก็ต่อด้วยไซส์ไซส์กลางนะครับแล้วก็ต่อด้วยไซส์ใหญ่จะมีสามท่อนนะครับแล้วก็ทั้งสามท่อนเนี่ยตัวนี้จะเป็นท่อหดนะครับตัวนี้เขาทำเป็นท่อหดแล้วก็ปลายจุกก็เป็นจุก ปิดจุกพลาสติกไว้อันนี้ไม่รู้จะหลุดในวันข้างหน้าหรือเปล่านะครับข้างในก็อย่างที่ผมบอกนะครับมันก็จะ คือลักษณะปลอก พี วี ซี ผมถ้าเอ้ยปลอกไฟเบอร์ไฟเบอร์กลาสหรือไฟเบอร์อะไรนะครับ ผมเรียกอาจจะผิดนะครับ ขออภัยด้วย ปลอกไฟเบอร์นะครับ มันอาจจะ ก้องแก้งก้องแก้งหน่อย เวลาเขย่ามันก็จะอย่างนี้ เวลาติดบนบ้านเราก็ไม่รู้ว่าเวลาลมพัดมันก็จะอย่างนี้ไหมนะครับ คือเสียงน่าจะได้ยินอยู่เนาะ นี่ครับ ก็ติดแบบนี้นะครับ ความยาวเขาบอกว่าความยาวเป็น หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดเจ็ด เมตร ground plane เนี่ยห้าสิบ ถ้าถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ น่าจะเป็น quarter wave ห้าสิบเซนนะครับ โดยโดยโดยหลักการ match กันจริงๆก็คงจะน่าประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราทำสายนำสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาสายสัญญาณเอ่อเอาขั้ว พี แอล สองห้าเก้า ตัวเมียนะครับไอ้ตัวผู้ ขันไขเข้าไปนะครับ ไขเข้าไปเสร็จแล้วก็ ร้อยร้อยนี่ก่อนนะร้อยร้อยปลอกนี้ก่อน แล้วก็ไขเข้าไป แล้วเข้าไปแล้วก็ประกบแล้วก็ใส่น็อต เรียบร้อยนะครับใส่น็อตแค่นี้เองงานผมว่างานงานน่าจะไม่แน่ไม่น่ายากอะไรนะครับ ก็ไขเสร็จเรียบร้อยก็ประกบแล้วก็ติดตั้งใช้งานได้นะครับ อยู่ท่านี้นะครับ อยู่ท่านี้ก็คือ อยู่ท่านี้นะครับ ขึ้นไปบน บน บนชายคาบนอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาก็จะมีตาพิมพ์ว่า YKT อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบสายอากาศ ตัวชิงหลิวเสร็จแล้วนะครับ ตัวที่ผมพูดถึงไปเมื่อเมื่อสักครู่นะครับ คือตอนนี้ผมไม่ยังไม่ได้ติดตั้งขึ้นไปไปบนชายคาหรือบนบนหลังคาบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาตั้งเสาต้นนี้แทนก่อนนะครับ เป็นเสาที่เอาไว้เวลา ดี เอ็กซ์ ออกต่างจังหวัดนะครับ ก็เป็นเสา เสาตั้งลำโพงง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้แคลมรัดเอาง่ายๆก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ รัดไว้แล้วก็ เอ่อเพื่อความคล่องตัวผมก็เลย ง่ายๆหน่อยผมก็เลยจะมาใช้ ใช้เครื่อง mobile ของรถนะครับ เครื่อง mobile ของรถก็ ลากสายเข้ามานะครับ เข้ามาใช้ต้นเดิมครับ เครื่องเดิม ขออนุญาตประกอบก่อนผมใช้ตัว SWR ตัวเดิมนะครับ เป็น Surecom ตัวนี้นะครับ เหมือนเดิม ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์สอง ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบสักครู่ นี่นะครับ เรียบร้อยละคือ ผมใช้เครื่อง mobile นะครับ เป็นตัว test เหมือนเดิม เพราะว่า ผมใช้ ICOM ตัวนี้ในรถเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ความตั้งใจของผมก็คืออยากจะเอาสายอากาศตัวเนี้ย ติดรถไปด้วยเวลาไป ดี เอ็กซ์ ต่างจังหวัด หรือว่าไป ท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย เราจะได้มีสายอากาศ ติดรถไปใช้งานในพื้นที่ด้วยนะครับ เพราะว่าเสา mobile ก็สายอากาศ mobile ก็ เอ่อจริงๆมันก็ใช้ประสิทธิภาพได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร ผมก็เลยทำ ทำแนวนี้ขึ้นมาเพื่อจะไว้ใช้เวลาเดินทางไปขึ้นเขาขึ้นภูขึ้นดอยเวลาสูงๆอ่ะ ผมก็เลยเอาไปใช้ต่างจังหวัดก็ไม่ยากอะไรครับ แค่ ถอดไอ้ตัวนี้ออกนะครับสายสายนำสัญญาณเดิมนะครับ ที่ไปต่อเสา mobile ท้ายรถ นะครับ แล้วก็เอา SWR เข้านี่นะครับ แล้วก็สายอากาศเข้านี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาจากวิทยุสื่อสาร มา test กันเลยครับว่าความถี่ต่างๆ ได้ผลเป็นยังไงนะครับ ผมขออนุญาตตั้ง GoPro หน่อย ผมเปลี่ยนเป็น GoPro แล้วนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมใช้มือถือในการบันทึก โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เปิดมาเรียบร้อย หาไมค์ก่อน ไมค์หาย เดี๋ยวผมไปช่อง หนึ่งสี่สี่ แล้วกัน หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ส่งโลนะครับ นี่นะครับ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ส่งโลได้หนึ่ง หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ถือว่าดีมากเลย แล้วก็เดี๋ยวผมขอเพิ่มเป็น medium medium low medium low นะครับ อันนี้คือ SWR ของ medium low นะครับ แล้วก็ เอ่อ medium อาจจะสะท้อนจอนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย แล้วก็ high ครับ SWR ดีมากนะครับ SWR หนึ่งจุดศูนย์ เลย หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ สี่สิบเก้า วัตต์ สี่สิบเก้า วัตต์ ผมไปย่าน หนึ่งสี่ห้า อุ้ย ไล่จาก low เนาะ low หนึ่งจุดศูนย์ เลยนะครับ ออก สี่จุดห้า วัตต์ medium low medium low ยังคง หนึ่งจุดศูนย์ อยู่นะครับ ออก เก้าจุดสี่ วัตต์ แล้วก็ medium medium หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ ออก ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็ไป high high ออก ห้าสิบสี่ วัตต์ ดีถ้า ห้าสิบสี่ แล้วกันไม่ถึง ห้าสิบห้า วัตต์ หนึ่งจุดศูนย์ สังเกต SWR นะครับ SWR ไม่ไม่กระดิกเลย ผมว่าคุณภาพของเขาใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมไปย่านท้าย หนึ่งสี่ห้าเก้าแปดเจ็ดห้า แล้วกัน เครื่องนี้ผมไปได้แค่ หนึ่งสี่ห้าเก้าแปดเจ็ดห้า นะครับ สูงสุดก็เลยได้แค่นี้นะครับ ผม test ให้ได้แค่นี้ ขอ low ก่อน นี่นะครับ low ขึ้นมานิดเดียว หนึ่งจุดศูนย์สอง เอง วัตต์ก็ยังไม่น่าเกลียดนะครับ medium low อันนี้ medium low medium low ค่อนข้างดีนะครับ สิบ วัตต์เลย อุ้ย medium ขอ medium นะครับ อันนี้ medium นะครับ ถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวผมไป high high ดีมากนะครับ high วัตต์สูงมาก ถือว่า ถือว่าเป็นสายอากาศที่ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยากในการประกอบอะไรเลย เดี๋ยวผมลองสแกนฟังดูนิดนะครับ ว่าช่องไหน
เอามาลองดูกันไงนี่ผมก็ยัง
มันก็ยังเช้าอยู่นะครับ พอดีเพื่อนสมาชิกอาจจะยังไม่ตื่น เพราะว่าตอนนี้เพิ่งเพิ่งจะไม่กี่โมง ตอนนี้ผมตั้งอยู่อำเภอสามพรานนะครับ นครปฐม เดี๋ยวให้ดู เออใกล้นิดหนึ่ง อันนี้เป็น repeater ของจังหวัดราชบุรีนะครับ ผมตั้งอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม เห็นไหมครับ สวิงกับ full scale นะครับ ด้วย ด้วยความสูงประมาณนะครับ จะจะพูดว่ากี่เมตรดี สองเมตรสามเมตรถึงปะไม่น่าถึงนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อ่ะเทียบกับท้ายรถเลยแล้วกัน นะครับ ท้ายรถก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยสูงจากท้ายรถขึ้นมาหน่อย อยู่อำเภอสามพรานรับ เอ่อ repeater ของราชบุรีได้เกือบ full scale ผมถือว่าโอเคนะครับ ขยับกันนี้ขยับหน่อยก็น่าจะโอเคอยู่ ส่วนความถี่อื่นเดี๋ยวผมคงไม่ ไม่ขออนุญาตไป test ให้นะครับ เพราะว่าผมใช้หลักๆก็แค่ความถี่นี้แล้วก็ ถ้าไป test ความอื่นความถี่อื่นก็จะต้องเปิด band ด้วย ผมขี้เกียจเปิด band นะครับยังไงก็ เดี๋ยวผมขอน่าจะน่าจะเป็นข้อสรุปให้เพื่อนๆได้ ได้ตัดสินใจได้นะครับ ว่าสายอากาศตัวนี้เขาโอเคไหมนะครับ ผมถือแต่ส่วนตัวผมถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่ แต่ว่าการส่งออกอากาศการคุยผมยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยวมาลองดู ด้วยค่า SWR ที่ผม test มาสักครู่ผมถือว่าของเขาค่อนข้างผ่านนะครับ แล้วก็ อยากจะแนะนำเพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้ากรณีที่เราต้องเดินทางไกลไปต่างจังหวัด สักห้าวันสิบวันหรืออะไรต่างๆนะครับ หาตัวตัวนี้ครับตัว ขายึดต้นนี้สักต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ clamp สักอันหนึ่ง clamp จะเป็น clamp ไขน็อตก็ได้นะครับ ผมว่า clamp ไขน็อตก็สะดวกดีผม ไม่ได้เอามาให้ดูพอดีมีอยู่แต่อยู่ในบ้านนะครับ ไม่ได้เอามาให้ดูผมใช้ clamp ตัวนี้ไปก่อนชั่วคราวนะครับ แล้วก็หาสายนำสัญญาณเนี่ยอาจจะห้าแปดเนี่ยครับ เส้นสักห้าหกเมตร ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ประสิทธิภาพค่อนข้างดีเลย แล้วก็ SWR ลงดีนะครับ ตัวนี้ ผม test มาของเขามาก็โอเคดู ดูแล้วโอเคดีนะครับ หลายๆต้นถือว่าใช้ได้อยู่ ก็ ประสิทธิภาพดีอยู่นะครับ ยังไงก็ลองฝากเพื่อนๆสมาชิกเอาไว้ดูนะครับ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียไม่มีผลประโยชน์ร่วมอะไรกับเขานะครับ เป็นแค่ลูกค้าคนหนึ่ง แล้วก็เป็น user คนหนึ่งที่จะใช้สายอากาศของเขาแค่นั้นเองครับ ก็เลยเอามาลอง test ดู เผื่อผมก็พยายามหาหาดูนะครับว่าเห็นมีสายอากาศชิงหลิวอยู่แหละ แต่ว่าผมไม่เห็นของ YKT ว่า ของ YKT เขามีคนใช้มากน้อยแค่ไหน ก็ยังไม่เห็นผมก็เลยทำรีวิวให้ดูเลยเผื่อเพื่อนๆมีท่านใดสนใจก็จะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวกันต่อขอบคุณครับ